อำนาจเจริญอำนาจเจริญเขต1นะคะ ถ้าท่านพร้อมแล้วนะคะ โรงเรียนของรือวิทยาคมก็พร้อมแล้วนะคะ ขอเชิญทุกท่านพบกับการแสดง
สามสี่
จากโรงเรียนลือวิทยาคมได้แล้วค่ะ
วิทยาศาสตร์มีคำตอบลองดูได้ วิทยาศาสตร์ทดลองให้เราเห็นผล
วิทยาศาสตร์คือความจริงทุกสิ่งตน
วิทยาศาสตร์ความรู้ล้นเหลือคณา
วิทยาศาสตร์ความรู้ล้นเหลือคณา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ไซโชว์
จากทีมโรงเรียนลือวิทยาคม ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 70
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา อุบลราชธานีอำนาจเจริญ แม่ค่ะผมสักฟอกน่ารักอับค่ะ แม่ค่ะมาลัยเปรี้ยวปรีสไตล์แบมค่ะ
คนปลูกผักปอยนะคะนะคะนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแสดงทางวิทยาศาสตร์ไซโชว์ของพวกเราได้เลยค่ะ
ขอนำพาพี่น้อง ทุกท้องถิ่นได้มาชม เอ่ย พวกแม่ค้าตาคม ชมยินดีสาวไทยบ้าน สุขสำราญเอ่ยนิยมเอ่ยนี่ มาเลยบักค่ะ รถสัญจรจอดติดท่ามกลางไฟแดง น้องลาคนแพงออกลีลาพอประมาณโบกมือสะบัดโชว์มาลัยใครต้องการส่งเสียงเรียกเราท่านให้บริการทุกท่านอย่างดี ฮัลโหลคุณยายบอกค่ะ เป็นจังไดแน่เนาะขอน้ำทางจังหวัดอำนาจบ้านเฮา ฮะ น้ำท่วมบ่ยาย โอ้ยฝนกระตกหนักพายุกระเขาน้ำกระท่วม โอ้ยคิดหอดยายเถอะเด้ เจ๊บอยเจ๊บอย ดูเจ๊แบมสิที่บ้านเขาน้ำท่วม
ฮะน้ำท่วมก็ถึงเวลาของเจ๊ปอยผู้พิทักษ์น้ำท่วมแล้ว
ฮะผู้พิทักษ์น้ำท่วม
ใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะทุกปัญหามีทางแก้เสมอ
แล้วเราจะมีวิธีการแก้ปัญหาช่วยคนที่ บ้านของเจ๊แบมยังไงเหรอคะเจ๊ปอย
นี่นี่นี่เรามาดูกันเลย วันนี้นะคะ เจ๊ได้ทำการเตรียมการทดลองมานะคะ งั้นเราไปพบกับการทดลองกันเลยค่ะ ที่มีชื่อว่า
เฮ้ย ชื่อว่า
ที่มีชื่อว่า
ขวดน้ำแรงดัน เจ๊ปอยคะเจ๊ปอยค่ะ วันนี้เจ๊ปอยจะพาเราไปทำอะไรกันคะเนี่ย
ค่ะ วันนี้นะคะ เจ๊จะพามาสู่น้ำท่วมไง
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้วค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เจ๊พูดเล่น วันนี้นะคะ เจ๊จะทดลองเกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นเองค่ะ
ทดลองยังไงเหรอคะเจ๊ปอย
การทดลองก็มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง
หนึ่ง
หยิบขวดขึ้นมาค่ะ สอง
สอง
เปิดฝาค่ะ เปิดฝา สาม
สาม
เราจะเทลงไปเลยนะคะ
เทเลยค่ะ เทเลย
สังเกตดูดีๆนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
สังเกตดูดีๆนะคะ สังเกตดูดีๆ เฮ้ย น้ำพุ่ง มันเป็นไปได้ยังไง อย่างนี้ต้องพูดคำว่า เกินปุยมุ้ย
คือหัวหน้าแผ่นดินอีสาน
บุญบั้งไฟเดือนหก กลับบ้านเฮามาบุญเดือนหก จุดบั้งไฟคอยฝนมันตก อ้อนวอนฟ้าคอยฝนมันตก ตกแฮงๆ ให้บั้งแตกเป็นหน่วย ตกอวยๆ ให้บั้งกล้วยเป็นหวี โอ้ฮาโอ ฮาโอ โอ้ฮาโอ ฮาโอ แต่เอ๊ะ แล้วมันเกิดขึ้นได้ไงคะเจ๊ปอย
ค่ะ ให้มันเกิดขึ้นได้อย่างนี้ มันก็ต้องมีหลักการทางวิทยาศาสตร์
หลักการทางวิทยาศาสตร์
หลักการทางวิทยาศาสตร์นั่นก็คือ อากาศเป็นสิ่งที่มีตัวตน มีน้ำหนัก ต้องการที่อยู่และสามารถสัมผัสได้
สามารถสัมผัสได้
น้ำหนักของอากาศมีแรงกดหรือแรงดัน
แรงกดหรือแรงดัน
อนุภาคของอากาศสามารถเคลื่อนที่ไปมาได้อย่างอิสระและตลอดเวลาในทุกทิศทาง โดยจะเคลื่อนที่ผ่านมาชนกันเอง หรือชนกับวัตถุต่างๆ ที่ล้อมรอบ ทำให้เกิดแรงดันรอบทิศทาง หรือเรียกว่าแรงกดอากาศ จึงทำให้น้ำพุ่งขึ้นมานั่นเองค่ะ
อ๋อ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วเราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงเหรอคะเจ๊ปอย
ค่ะ เราสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ดังนี้ หนึ่ง
หนึ่ง
การเจาะกระป๋องนมให้เป็นสองรู เพื่อที่จะได้ให้ความดันภายในและภายนอกเท่ากัน จึงสามารถเทนมออกมาได้ สอง
สอง
ได้เรียนรู้เรื่องแรงดันของเหลว เช่น การสร้างเขื่อน
การสร้างเขื่อน
การสร้างเขื่อนควรสร้างบริเวณฐานเขื่อนให้กว้างมากกว่าสันเขื่อน เพราะแรงดันน้ำบริเว สันเขื่อนมีมากกว่าสันเขื่อนนั่นเองค่ะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ
ถ้าเป็นแบบนี้เราก็สามารถแก้ปัญหาและป้องกันน้ำท่วมได้แล้วสิคะ
ใช่ค่ะ เจ๊อ้ำเจ๊แบมคะ ช่วงนี้ปลูกผักก็ไม่ขึ้นผลผลิตก็ไม่ค่อยดีเจเจพอรู้ไหมคะว่ามันเป็นเพราะอะไร
อันนี้เจก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เจแบมพอทราบหรือเปล่าคะ
ทราบค่ะทราบค่ะ จริงๆแล้วปัญหาก็มีหลายรูปแบบนะคะ แต่ประเด็นที่น่าสนใจนั่นก็คือ ปัญหาดินเปรี้ยว
ฮะดินเปรี้ยว
ใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะ ปัญหาดินเปรี้ยวจะทำให้การเพาะปลูกไม่เจริญเติบโต เพราะขาดธาตุและสารอาหารยังไงล่ะคะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง วันนี้เจ๊มีตัวอย่างดินจากสวนผักมาด้วยนะคะเจ๊แบม
แล้วเราจะทำการทดลองยังไงหรอคะเจแบม
มีการทดลองแน่นอนค่ะ มีการทดลองแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นเราขอเชิญท่านผู้กล้าเข้ามาร่วมทำการทดลองกับเราก่อนนะคะ
เชิญเลยค่ะ เชิญเลย
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าท่านผู้กล้าของเราชื่อว่าอะไรคะ
อ๋อ คุณอ้น
เชิญคุณอ้นทางด้านนี้ก่อนเลยนะคะ ก่อนอื่นให้คุณอ้นหยิบบีเกอร์ที่มีน้ำวิเศษขึ้นมาเลยค่ะ
หยิบเลยค่ะ หยิบขึ้นมาเลย
แล้วก็เทลงไปในดินเลยนะคะ
เทเลยค่ะ เทเลย
สังเกตดูดีนะคะว่าจะเป็นยังไง
ว้าวว้าวว้าวเป็นสีแดง
แล้วมันเป็นสีแดงได้ยังไงล่ะคะเจ๊แบม
แน่นอนค่ะ มันมีหลักการทางวิทยาศาสตร์แน่นอน แต่ก่อนที่เราจะไปรู้เนี่ย โรงเรียนลือวิทยาคม
ใส่ใจคุณผู้ชม ขอมอบบ้านพร้อมที่ดินและหนี้สินให้กับคุณผู้กล้ากันเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเรียนรู้หลักการทางวิทยาศาสตร์กันเลยนะคะแบมนะคะจะเทน้ำปริศนาลงไปในน้ำที่มีค่า pH ต่างกันเรามานับพร้อมกันเลยค่ะ
นับพร้อมกันเลยนะคะ 1 2 3
สังเกตดูดีนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้น
จับตาดูดีนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
โอ๊ย มันเกิดการเปลี่ยนสีค่ะทุกคน
อย่างนี้ต้องพูดคำว่า
เรดเรดเรด
ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าน้ำอัญชันเป็น indicator จากธรรมชาติ น้ำอัญชันมีสารที่มีชื่อว่าแอนโทไซยานิน
แอนโทไซยานิน
จะทำให้เกิดการเปลี่ยนสีของค่า pH โดยสีม่วงจนถึงสีแดงแสดงถึงความเป็นกรด และสีเขียวจนถึงสีเหลืองแสดงถึงความเป็นเบสยังไงล่ะคะ และที่ดินจากสวนของเจ๊ปอยที่เปลี่ยนเป็นสีแดง ก็เพราะว่ามีความเป็นกรดยังไงล่ะ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
แล้วเจ๊แบมพอจะมีวิธีการปรับสภาพดินให้ดินเป็นกรดไหมคะ
มีแน่นอนค่ะ มีแน่นอน นั่นก็คือการใช้ปูนขาวยังไงล่ะคะ
ฮะปูนขาว
ใช่แล้วค่ะ การใช้ปูนขาวหรือวัตถุอินทรีย์ จะทำให้ความเป็นกรดในดินลดลงยังไงล่ะคะ
อ๋อ ถ้าเป็นอย่างนี้เจ๊จะต้องนำไปปรับใช้กับสภาพดินที่สวนแล้วล่ะค่ะ
ดีเลยค่ะเจ๊ปอยดีเลยค่ะ นี่เจ๊ค่ะวันนี้ฉันมีสินค้าคุณภาพมานำเหนอนำเหนอ
ค่ะ
สินค้าคุณภาพ นี่คือผงซักฟอกตามอตงต้นค่ะมอตงต้นพลังซักผ้าคุณภาพเหลือล้นซักมือไม่ต้องขยี้เลย
ผ้าสะอาดไม่ต้องขยี้
ใช่แล้วถ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตรูไม่เข้าใคร
มูเตรูมูอะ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 
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นถ้าไม่เชื่อเจท้าพิสูจน์เลย
ท้าพิสูจน์ยังไงเจ๊เชื่อหรอก
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อหรอก
ฉันมีวิธีการใช้ผงซักฟอกตามอตงต้นมาให้ชม ขั้นตอนมีดังนี้ หนึ่ง
หนึ่ง
เติมน้ำลงไปในภาชนะ สอง
สอง
ผสมผงซักฟอกตามอตงต้นลงไป สาม
สาม
เติมสารละลายไอโอดีนลงไป
ลงไป ลงไป ลงไป
ใช่แล้วสารละลายไอโอดีนก็เปรียบเสมือนสิ่งสกปรกคราบไม่สะอาดบนเสื้อผ้าคราบชากาแฟ เมื่อเติมสารละลายไอโอดีนลงไปแล้ว เราก็จะคนสารละลายให้เป็นเนื้อเดียวกับผงซักฟอกตามอตงต้น
ทุกคนคิดว่ามันสะอาดไหมผ้าของเราเนี่ย
มันจะเกิดอะไรขึ้น ไปดูกันดีกว่า
ไปดู ไปดูกันเลย
ทุกคนพร้อมไหมคะ เราหลังพร้อมกันนะคะท่านผู้ชม
สาม สอง หนึ่ง
สังเกตดูดีๆนะคะ สังเกตดูดีๆ
ผงซักฟอกตามอตงต้นสะอาดไหมเนี่ย
ทุกคนใจเย็นสิคะ ซักฟอกของเราต้องการเวลาทำปฏิกิริยานิดนึง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
เฮ้ย มันเกิดสิ่งอัศจรรย์จัง
อัศจรรย์ใจ
ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
โอ้โห พลังซักเหลือล้น
อย่างนี้ต้องพูดคำว่า
ว้าว ว้าว ว้าว
ผงซักฟอกตามอตงต้นนี้สะอาดจริงๆ
สินค้าคุณภาพดี ซักผ้าทั้งทีต้องผงซักฟอกตามอตงต้น
อะไรดี เจอังก็ว่าดี
นะคะ นะคะ
ทุกคนอย่าเพิ่งเชื่อนะคะ ที่จริงแล้วมันเป็นกลหลอกลวง
ค่ะ กลหลอกลวง
ใช่ค่ะ กลหลอกลวง
ปริศนานี้มีคำตอบ
ที่จริงแล้วนะคะ เป็นการผสมซักฟอกทั่วไปกับสารละลายไอโอดีน แล้วเติมลงไปในภาชนะที่มีของเหลวใส ไม่มีสี โดยที่ภาชนะแรกนะคะ จะเป็นน้ำสะอาดทั่วๆไปค่ะ
น้ำสะอาด
และภาชนะที่สองนะคะ จะเป็นสารละลายวิตามินซี
สารละลายวิตามินซี
ใช่แล้วค่ะ เมื่อเเติมสารละลายไอโอดีนลงไปในสารละลายวิตามินซี จะเกิดปฏิกิริยาระหว่างสารละลายไอโอดีนกับสารละลายวิตามินซี ได้ผลิตภัณฑ์เป็นไอโอไดด์ไอออน
ไอโอไดด์ไอออน
ใช่แล้ว ซึ่งไอโอไดด์ไอออนนี่แหละจะเปลี่ยนสีสารละลายไอโอดีนจากสีเหลืองน้ำตาลเป็นสีใสยังไงล่ะ
อ๋อ เจ๊ค่ะ งั้นก็แปลว่าการทดลองเมื่อสักครู่เป็นกลโกงของมิจฉาชีพที่นำไปสาธิตการทดลองต่างๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะเจ๊ปอย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง อาหารเสริมทานแล้วขาว สอง ทานแล้วผิวสว่างกระจ่างใส ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในธรรมชาติ ไม่เกี่ยวกับความขาวของผิวเลย
ว้าวว้าว วันนี้เราได้ทั้งความรู้และความสนุกสนานกันเลยนะคะ แต่เอ๊ะ เจ๊แบมว่าอีกไม่นานสัญญาณไฟคงจะเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วล่ะค่ะ เจ๊แบมต้องขอตัวไปขายมาลัยต่อก่อนนะคะ
รีบเลยค่ะ รีบเลยค่ะ เจ๊แบม เจ๊ก็จะรีบไปปรับสภาพดินที่สวนเหมือนกันค่ะ
ค่ะ งั้นเรามาแยกย้ายกันตรงนี้นะคะ แต่ก่อนที่จะจากกันไป พวกเราขอฝากไว้กับบทกลอนนี้ว่า ถิ่นนี้คือลือวิทยาคม
แหล่งอบรมก้องระบือ ลือนาม
ปทุมไพรหลอมใจทั่วเขตขาม
ดั่งเพชรงามเด่นวับวาบผู้รานิน พวกเราทีมสายชม
จากโรงเรียนลือวิทยาคม
ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณ
และสวัสดีค่ะ